แล้วมันจะอยู่ในระดับนี้ได้หรือไม่อย่างไร ที่น่าสังเกตก็คือว่าขณะนี้ผมเชื่อมั่นว่าต้องมีกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการซื้อยาของประเทศแน่นอน เพราะส่วนแบ่งในส่วนของสปสช สปสต่างๆเนี่ยองค์การเภสัชรับเลยครับว่ายอดขายตรงนี้ประมาณ 8,000 ล้าน ซึ่งเอกชนตาลุก ครับแต่ทำไมต้องซื้อผ่านองค์การเภสัชเพราะเราต้องมาทำพัฒนาวิจัยยาใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นตัวชี้นำราคาแต่ไม่หมายความว่ายาขององค์การเภสัชกรรมถูกที่สุด นะครับมันไม่สามารถทำได้เพราะเราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถผลิตวัตถุดิบได้เอง เพราะว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบมาก็ไปซื้อบริษัทวัตถุดิบจากประเทศที่เขาเอายาตัวยามาขายในประเทศเรานี่ครับแต่มันสามารถชี้นำราคายาให้มาอยู่ในระดับหนึ่งได้นะครับนี่ก็เป็นหน้าที่บทบาทหนึ่งของสหภาพแรงงานที่จะต้องออกมาขับเคลื่อนให้ประชาชนได้รับรู้นะครับว่าบทบาทของรัฐมนตรีควรทำอย่างไรกับองค์การเภสัชบทบาทของคนที่เป็นบอร์ดขององค์การเภสัชกรรมควรทำอย่างไรและสหภาพแรงงานจะทำอย่างไรที่จะสื่อให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเจ้าขององค์การเภสัชรู้ว่าถึงเวลานี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่มีผลกระทบกับประชาชนนะครับ
สวัสดีครับพี่ ครับ